แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันเป็น EP ที่ 7 นะคะ EP นี้จัดให้นะคะ แนวทางแอดกระแตพรหมเพียรเป็นพิเศษเลย เพราะว่าสมาชิกช่อง YouTube แม่ศรีนวล Channel ถามหาเยอะมากเลยเนาะก็สโลแกนช่องเหมือนเดิมนะคะเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปชมแนวทางชุดเต็มนะคะ ขออนุญาตกล่าวถึงผลงานเก่าพอหอมปากหอมคอกันก่อนเนาะใบนี้หนูก็เอามาจาก YouTube หนูที่หนูได้นำเสนอไปแหละแม่ 1 มิถุนายนสอบผ่านนะคะเนาะผลออก 42 42 เต็มๆเลยเนาะมาล่าง 16 มิถุนายนก็ให้ตัวกลับ 13 นะคะ ล่างออก 31 สอบผ่าน แล้วก็ 1 กรกฎาคมนะคะ ผลออกล่าง 89 นะคะ ให้ตัวกลับ 98 ก็สอบผ่าน 16 กรกฎาคมนะคะ ให้ 63 เป็นตัวกลับเนาะผลมันออกบน 36 สอบผ่านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมาหลุดช่วง 1 สิงหาคมเนาะผลมันออก 041 46 รู้สึกว่าจะหลุดไปนะคะ หลุดไป 1 งวด แล้วก็มาเข้าติดต่อกันอีก ก็คืองวดวันที่ 16 สิงหาคม ผลออก 67 บนเต็มๆเลยนะคะเนาะกระแตพรหมเพียรก็ทำผลงานไว้ต่อ แอดมินก็เลยนับตั้งแต่ของภาพเมื่อกี้ก็คือ 16 งวดติดเอามาให้ชมพอหอมปากหอมคอ 1 สิงหาคมไม่ได้นับ เพราะว่ามันหลุดมานับ 16 สิงหาคมต่อเลยก็จะเป็น 17 งวดนะคะแม่หรือว่าเขาต้องมาเริ่มนับใหม่ ไม่เป็นไร สูตรไหลดีเดินดีนะคะ เอาเป็นว่าหลุดไปแค่งวดเดียวก็คือ 1 สิงหาคมเนาะแล้วก็สัญจร101 1 กันยายนก็สอบผ่านนะคะ ผลออก 60694 ให้ตัวกลับมา 49 ล่างออก 94 เต็มๆเลยนะคะเนาะแอดกระแตพรหมเพียรทำผลงานไว้ได้ดีสัทีเดียวเลยนะคะ แฟนคลับช่อง YouTube แม่ศรีนวลถามหาเยอะมากเลยนะคะเนาะส่วนขวามือเป็นงวด 16 กันยายนนี้นะคะ อาจจะเกริ่นนานไปหน่อยนะคะ แม่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะเขาก็ต้องเกริ่นผลงานเก่านะคะเผื่อแม่ๆท่านไหนที่เข้ามาใหม่ อาจจะไม่ได้ติดตามแอดกระแตพรหมเพียรก็จะได้ทราบเนาะอันนี้ 16 กันยายนนะคะ แม่ฟังหนูเด้อเด่น 1 และ 0 ตัวรองก็คือ 2 เลขที่ไม่มาหรือว่าเลขดับนะคะ ของกระแตก็คือ 3 ในหน่วย 10 บนนะคะ ชุด 2 ตัวเจาะของกระแตให้อะไรบ้าง 16 กันยายนมี 21 28 20 24 27 23 18 10 14 17 13 80 84 87 83 04 07 03 47 43 แล้วก็ 73 นะคะแอดมินชอบ 1441 เนาะเพราะว่าไปตรงกันกับเลขทดลองออกอากาศของแอดมินเนาะแล้วก็เลขทดลองออกอากาศของแอดมินของว่าสัญจร101ก็สอบผ่านนะคะเนาะเผื่อแม่ๆได้ติดตามนะคะ ก็ฝากดูคลิปเลขทดลองออกด้วยเด้อแม่ชื่นชอบเลขไหนของแอดกระแตพรหมเพียรพูดคุยกับแอดมินได้เนาะมีทั้งหมดกี่หางวดนี้เดี๋ยวแอดมินนับก่อน มีทั้งหมด 21 หางนะคะแม่ 21 หางเด้อลองไปพิจารณาดูเนาะแล้วก็แอดมินรู้สึกว่าแอดกระแตพรหมเพียรเขาตัดมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูชุดตัดกัน แล้วก็ใบแนวทางขวามือนะคะเนาะเป็นเหมือนแอดกระแตเขาเน้นมาให้มีม้าเขียวด้วยเนาะแล้วก็มีข้อความประโยคบอกว่าถ้า 3 ดับเอาอยู่ให้ตัดทิ้ง แต่ถ้าใครชื่นชอบก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะเห็นไหมเขาบอกว่าดับ 3 หน่วย 10 บนก็จะมี 73 43 03 83 13 23 นะคะ ถ้าดับอยู่ก็ให้ตัดทิ้งได้เลย แต่ถ้าใครชื่นชอบก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางละกันเนาะ ส่วนตัวม้าเขียวก็คือเป็นตัวเน้นของแอดกระแตพรหมเพียรนะคะเนาะ 21 18 10 14 17 80 84 แล้วก็ 07 คุณแม่อย่างงเด้อดูดีๆนะ อย่างง แล้วก็มีแนวทางเลขดับของแอดกระขวามือนะคะเนาะเป็นแนวทางเลขดับดับ
แต่พรหมเพียรด้วยนะ
10 หน่วยบนทั้งไปแล้วก็กลับ มีอะไรบ้าง 06 13 20 37 44 51 68 75 82 แล้วก็ 99 นะคะ ดับ 10 หน่วยบนนะคะแม่เนาะดับบนก็อาจจะมาล่างก็ได้นะคะเนาะดูไว้เป็นแนวทางละกันเนาะก็ขอบคุณแอดกระแตพรหมเพียรด้วยเนาะแอดมินคิดว่าแอดกระแตก็น่าจะเข้ามาฟังแอดมินพูดแหละเพราะว่าแอดกระแตมาคอมเมนต์บ่อยแล้วเนาะประมาณ 2-3 เมนนะคะก็ต้องขออนุญาตแอดกระแตพรหมเพียรมาแบ่งปันให้สมาชิกได้ทราบนะคะ เพราะว่าแฟนคลับถามหาเยอะมากเลยนะคะเนาะแล้วก็ 16 กันยายนนี้มาลุ้นละกันว่าจะเป็นยังไงว่าผลงานของแอดกระแตพรหมเพียรจะไลดีเดินดีไหมนะคะ แม่ก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อลองไปตัดเล่นดูนะ ใครชอบแอดกระแตก็ตามได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีแนวทางหลากหลายท่านไว้ในใจก็ลองจับชนดูละกันเนาะอันนี้หนูลองจับชนให้นะแม่นะ ชนกับแอดใต้ฟ้าไปเลยเนาะก็รู้สึกว่ามีเลขชนนะคะก็คือ 21 24 27 นะคะเนาะมี 3 หางเนื้อแม่เด้อ21 24 27 นะคะ หนูไม่รู้ว่าจะชนกับสำนักไหนให้นะแม่เนาะเพราะว่าเอาจริงๆทุกแนวทางทุกสำนักก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะของการให้แนวทางเนาะก็ไว้พิจารณาละกันแม่ลองจับชนดูเนาะอันนี้หนูเห็นว่าตัวเลขเขามันเด่นๆนะคะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแอดใต้ฟ้าเขาก็ทำผลงานไว้ดีนะคะ รู้สึกว่ามันหลุดช่วงสัญจร101นี้เองนะคะ มาตามต่อ 16 กันยายนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะแม่ๆลองคอมเมนต์พูดคุยกับหนูทีเนาะว่าชื่นชอบเลขไหนนะคะเนาะไม่ใช่อะไรหนูก็จะได้ตามด้วย <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะแอดมินจับชนให้เนาะเป็นใบเรียงเบอร์หรือว่าใบตรวจลอตเตอรี่ของคำชะโนดนะคะ อันนี้สอบผ่านมาหลายงวดแล้วนะงวดสัญจร101ก็ผ่านเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็น่าจะพอทราบ อันนี้แอดมินเห็นตัวเลขมันชนกันก็เลยมาจับชนให้ดูเนาะอันดับแรกเลขแรกเลยที่เห็นก็คือ 24 เป็นเลขวิ่งของใบเรียงเบอร์คำชะโนดนะคะเนาะเลขวิ่งของเขา 4 และ 2แม่เห็นไหมตัวเหลืองๆใหญ่ๆนั่นแหละหนูก็เลยมาชนมาจับให้เลย แล้วก็เลขที่เห็นอีกก็คือ 23 นะคะเนาะ23 แล้วก็มี 47 แล้วก็ 43 นะคะแม่ชนกันที่ 4 หางเด้อ 24 23 47 แล้วก็ 43 นะคะ อันนี้เอาไว้ให้แม่ๆพิจารณาละกันเผื่อชื่นชอบนะคะเนาะของแอดกระแตพรหมเพียรแล้วก็ใบเรียงเบอร์หรือว่าใบตรวจลอตเตอรี่ของคำชะโนดนะคะ แล้วก็แนวทางนี้นะคะ แม่ที่หนูจะจับชนให้ก็เป็นของแอดดังเม็ดทรายมา ที่แรกก็ไปดูของแอดนานาแล้วก็ดังเม็ดทรายเพราะว่าสูตรเขาเดินดีไหลดีเนาะเลือกดังเม็ดทรายมาเพราะว่าแนวทางตัวเลข มันเหมือนกันคล้ายกันเป็นเจ้าของเดียวกันนั่นแหละหนูก็เลยเลือกดังเม็ดทรายมาเนาะ ก็ที่จับชนก็เพราะว่าเผื่อมันเหลือตัวเลขน้อยๆหางแม่จะได้ไปพิจารณาถูกนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะคะ แม่แล้วก็เลขชนเนาะยึดของแอดกระแตเป็นหลักละกันนะคะ เพราะว่า EP นี้จัดให้แอดกระแตพรหมเพียรเป็นพิเศษเลยเนาะเลขชนก็จะมี 28 นะคะ แอดดังเม็ดทรายให้ 82 แล้วก็ 27 ดังเม็ดทรายให้ 72 เป็นตัวกลับนะคะแม่เนาะแล้วก็มี 81 มี 17 มี 80 มี 84 83 07 ตัวกลับนะคะ ดังเม็ดทรายให้ 70 แล้วก็ 47 ดังเม็ดทรายให้ 74 แล้วก็เลขสุดท้ายก็คือ 73 นะคะเนาะอันนี้หนูจับให้จับชนให้เผื่อมันจะเหลือเลขน้อยหางแม่ๆจะได้ไปพิจารณานะคะเนาะ ก็ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อแม่เด้อเป็นเพียงแนวทางนะ ถ้าชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ดูได้ แต่ถ้าไม่ชื่นชอบก็กดผ่านไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ
ไปเลยมึงมันสวนกู